สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ที่ช่อง NetStation ที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่ เป็นช่องเกี่ยวกับให้ความรู้ให้กับทั่วๆไปให้กับทางบ้านนะครับ ผิดพลาดประการใดแนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับที่ช่องนี้นะครับ เราไม่มีการติติงเราไม่มีการว่ากันครับ อันไหนที่ยอมรับได้เรายอมรับเลยนะครับ เพราะบางครั้งบางคราวเนี่ยเราก็ผิดพลาดกันได้โอเคสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่ติติงกันเข้ามานะครับ ว่าผิดบ้างถูกบ้างยังไงต้องขอขอบคุณ ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ได้แบ่งปันความรู้กันเข้ามา ในวันนี้นะครับก็ จะพาท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ มารู้จักกับคีมประเภทต่างๆนะครับ ซึ่งหลายคนนั้นอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง นะครับ จะใช้ยังไง มาดูกันเลยนะครับ คีมตัวแรกเลยเราเรียกว่าคีมปากแหลม นะครับ ตัวนี้คีมปากแหลม เอาไว้จับอะไรครับ เอาไว้จะโอ้อันนี้งอไปหน่อยนึงใช้งานหนักไปหน่อยนะครับ วันนั้นพอดีว่าต้องการจะใช้ แต่ปรากฏว่า หาคีมไม่เจอ อันนี้มันอยู่ใกล้มือก็เลยเอาอันนี้หยิบนะครับ ไปใช้งานปรากฏว่าใช้งานผิดวิธีไปหน่อยนะฮะปากเลยเงิงเลยนะครับ เหมือนปลากัดกัดกันปากมันก็เลยเงิงนะครับ <laughs> เงิงนะครับ อันนี้เอาไว้จับชิ้นงานที่มีขนาดเล็กๆนะครับชิ้นงานเล็กๆ เราไว้จับนะครับ ไว้จับไว้หนีบไว้คีบนะครับเนี่ยไว้หนีบไว้คีบอะไรที่เป็นชิ้นงานเล็กๆนะครับ ถามว่าตัดได้ไหมก็ตัดได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องเป็น เส้นสายไฟขนาดเล็กนะครับนะตัวนี้ โอเคนะครับ อันนี้คือเราเรียกว่าคีมปากแหลม ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาคือคีมล็อก จริงๆคีมล็อกเนี่ยมันมีอยู่2ไซส์ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก อันนี้เราเรียกว่าไซส์เล็กนะครับ ตัวใหญ่ นะตัวใหญ่ผมไม่ได้เอามานะครับ มันใหญ่เกิน อันนี้เอาตัวเล็กมาดีกว่า ตัวเล็กไว้สำหรับทำงานพวก DIY นะครับ เหมาะเลยตัวนี้นะครับนี่ นะพกพาง่ายนะฮะแต่ไว้ใช้งานหนักๆมันก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ไว้สำหรับไว้ใช้ ทำงานพวก DIY นะครับ โดยทั่วไปนะครับ อันนี้คีมล็อก นะครับเรียกให้ถูกนะครับ ต่อมา คีมถัดมาก็คือคีมโดยทั่วไปที่เราเห็นขายตามท้องตลาดโดยทั่วไปนะครับ อันนี้หนืดหน่อย นะครับมันไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ต้องเอาน้ำมันหยอดบริเวณนี้ถ้าเกิดว่าหนืดนะครับ เราก็เอาน้ำมันหยอดหน่อยนึงคีมชนิดนี้นะครับ ตัวหนึ่งก็ราวๆ100 กว่าบาทนะครับ นะแบบดีหน่อยนะครับ นะเอาของดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็ไว้ คีบไว้จับไว้คีบไว้ตัดนะครับนะ ตัดตรงนี้ก็สามารถตัดได้แต่ต้องเป็น อะไรนะครับ ต้องเป็นสายไฟขนาดเล็ก พองานปุ๊บเราใส่เราก็ปุ๊บกัดมันก็จะขาดเหมือนกันนะครับ เมื่อเราเอาสายไฟใส่เข้าไปตรงจุดนี้นะครับ นะอันนี้ก็ ตัดตรงบริเวณนี้ก็ได้นะครับ ตัดสายไฟตรงนี้ก็ได้ นะครับ อันนี้ก็ มี 1 จับ 2 ตัดนะตัด ขนาดสายไฟไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับตัดอันนี้สายไฟขนาดเล็กเราก็สามารถตัดได้นะครับอันนี้ก็คีม <coughs> ถามว่าจะไปทำปอกสายไฟได้ไหมนะครับมันไม่ได้นะครับเอาไว้เราก็ไว้สำหรับในการขัน นะครับขันโดยทั่วไป นะครับไว้พวก ทำพวกขันหรือจับ ประเภทต่างๆนะครับ อันนี้เราเรียกว่าคีมปากจิ้งจก นะครับคีมปากจิ้งจกก็คือ มันเนี่ยปากมันจะคมนะครับสามารถที่จะมาตัด อะไรครับตัดสายไฟประเภทนี้ได้นะครับนี่ แต่พอกัดปุ๊บเราก็เห็นไหมครับ ตัดได้นะครับนี่มันก็ประมาณสายไฟประมาณเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะตัดได้ นะถามว่าปอกได้ไหมควันได้ไหมนะ ปึ๊บ นะ มันควันได้นะครับแต่มันไม่เหมาะสำหรับในการปอกนะครับเราต้องใช้คีมปอกสายไฟโดยตรงนะครับอันนี้เราเรียกว่าคีมปากจิ้งจกนะครับ อันถัดมาเลย นะครับก็คือคีมปอกสายไฟนี่นะครับคีมปอกสายไฟชนิดนี้นะครับนี่คีมปอกสายไฟ ตัวนี้อยู่ราวกี่ร้อย ประมาณร้อยประมาณ140 บาทนะครับคีมปอกสายไฟตัวนี้มันก็จะมีเบอร์ให้เราเลือกนะครับตั้งแต่เบอร์เล็กจนถึงเอาโทษทีปากเล็กจนถึงปากใหญ่นะครับแล้วแต่ว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับเมื่อวิธีการปอกสายไฟเราก็เอาอันเนี้ยนะครับเอาสายไฟนี้เราก็ต้องดูนะครับว่ามันลงช่องไหนได้ยังไง นะ ปึ๊บ แล้วเราก็ดึงออกมานะครับอันนี้ ปึ๊บนะครับเนี่ย อันนี้พอดีว่าสายไฟมันสั้นนะครับมันก็เลยดึงไม่ออกนะครับผมเป็นการสาธิตให้ดูนะครับเป็นการสาธิตให้ดู นะฮะ อันนี้มันก็สามารถตัดบริเวณต่างนี้เราก็สามารถที่จะตัดได้เหมือนกันนะครับตัดขาดได้เหมือนกันส่วนตรงนี้ก็เอาไว้ปอกสายไฟนะครับ นะอันนี้เราเรียกว่าคีมปอกสายไฟ นะแทนที่เราจะมาใช้ คัตเตอร์ควันตรงนี้แล้วก็ค่อยดึงเนี้ยโอ้โหผมว่ามัน แม่คิดจะเป็นช่างทั้งทีเครื่องมือเราต้องพร้อมนะครับถ้าเราไม่พร้อมเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะใช้เครื่องมืออะไรได้นะครับเราก็ไม่ ถ้าเกิดเราไม่พร้อมปุ๊บ เวลาเราไปทำงานที่ไหนมันก็ไม่ค่อยจะสะดวกโอ้ไฮไลท์ตัวนี้ไฮไลท์นะครับไฮไลท์ อันเนี้ยไฮไลท์อันเนี้ยนะครับก็คือคีมแบบ 3 in 1 ตัวนี้ตัวจะใหญ่มากนะครับจะใหญ่หน่อยตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ600กว่าบาทโอ้โห แม่พูดไปแล้วจะหาว่า โหมจริงๆนะครับอันนี้600กว่าบาท นะครับผมซื้อมาเลย ก็ตัวนี้ก็จะเหมือนกับตัวนี้นะครับปากมันจะเหมือนกันนะครับปากมันจะเหมือนกันเลยนะครับตัดตรงนี้ก็เหมือนกัน นะครับแต่ที่เพิ่มเข้ามาสำหรับตัวนี้ก็คือ1ตัวตรงจุดนี้นะครับพอดีผมหาไอ้ตัวนั้นไม่เจอ เขาเรียกหางปลาตัวนี้สามารถคีบหางปลานะครับเอาหางปลาสายไฟฟ้าเนี่ยมาเสียบตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วเรากดไปนะครับเป็นการหนีบหางปลานี่คือไฮไลท์อยู่ตรงนี้1จุดแล้วนะครับจุดที่2ฟันเฟืองตรงนี้เอาไว้ทำไมครับเอาไว้ปอกสายไฟ นะครับเอาไว้ปอกสายไฟ นะ นี่นะครับปอกง่าย นะครับนี่ปอกสายไฟได้ละแป๊บเดียวเองนะครับ แล้วมันมีพลังมากขนาดไหนไอ้ตัวนี้ นะครับไอ้ตัวคีมตัวนี้เนี่ยนะครับนี่ ผมไม่ได้มารีวิวคีมนะครับแต่ผมจะมาทดสอบให้ท่านผู้ชมทางบ้านให้ดูกันนะครับว่าที่มันโฆษณาเนี่ยนะครับมันใช้ได้จริงหรือเปล่ามันบอกไฮไลท์มันบอกว่า สามารถตัดตะปูได้โอ้โห ตัดตะปูได้จริงไม่จริงอ่ะเดี๋ยวผมไปหยิบตะปูมา1ตัวนะครับ ดูตะปูนะครับ อันนี้ตะปูนิ้วหนึ่งถามว่ามากกว่านิ้วหนึ่งได้ไหม ผมลองละ นะครับ มันก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า เราก็ต้องช่วยมันหักมันหน่อยหนึ่งเพราะว่าตะปูมันหนาแต่ถ้าเกิดนิ้วหนึ่งอย่างนี้นะครับดูนะครับตัดตะปูได้นะครับ ดูนะครับตัดตะปูเลยได้นะครับ นี่นะครับ หักมาแล้วนะครับนี่ อ้าวยังไม่หัก ปึ๊บ นี่นะครับหักมาแล้วนะครับนี่ขาดเลยนะครับนี่ นะพลังของมันนะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับคีมตัวนี้ราคามันก็ต้องแพงเป็นธรรมดานะครับสำหรับคีมตัวนี้เนี่ย นะครับนี่ นะ600กว่าบาทก็มันก็สมควรแล้วนะครับตอนแรกผมนึกว่าผมโดนหลอกผมก็ลองมาดูหลอกก็หลอกเขาวะ นะฮะถ้าหากหลอกขึ้นมาจะคอมเมนต์กลับไปว่าโอ้โหอย่าไปซื้อแต่ตัวนี้นะครับดีจริงๆนะฮะยอมรับผมก็เลยเอามาทดสอบให้กับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ดูนะครับอันนี้ก็คือประเภทของคีมต่างๆนะฮะเราใช้ให้มันถูกวิธีเมื่อเราใช้ถูกวิธีปุ๊บเราก็สามารถที่จะ ใช้งาน นะครับ กับงานที่เราทำได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับก็ วันนี้นะครับก็คงจะมี ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ ในเรื่องของประเภทของคีมนะครับคีมปลอกสายไฟคีมตัดนะครับคีมตัดคีมล็อกนะครับเราไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวในครั้งหน้าจะเป็นอะไรถัดไปนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะเพื่อจะได้ติดตามองค์ความรู้ดีๆในช่อง NetStation นะครับในช่องนี้ต่อไปนะครับก็ สำหรับในเวลาอันนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้นะครับนะก่อนนะครับนะมันยังไม่หมดเวลาหรอกจริงๆผมพูดไปได้เรื่อยๆแต่ว่า มันหมดเรื่องความรู้แล้วที่จะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้รับชมกันนะครับก็ไว้เท่านี้กันก่อนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการติดตามในคลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ